จะซ่อมรถ benz เก่าอายุ 10 ปี ให้สามารถใช้งานได้อีก 10 ปี จะทำอะไรจุดไหน มีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ วันนี้ผมบินคาไปศึกษาหาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญมานะ กว่า 5 ปี ผมจะมาบอกว่ารถ benz E-Class โฉม4ตา W212 นะ e200 cgi e250 cgi จะต้อง ทำอะไรบ้าง ซึ่งโฉมนี้เนี่ยผลิตในช่วงปี 2010 ถึงปี 2012 เป็นโฉมก่อน facelift นะ ถ้า facelift ในวันปี 13 ถึงปี 2016 จะเป็นโฉมไฟรวม แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง โฉมก่อน facelift แล้วก็ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.8 ลิตร รหัสเครื่องยนต์ M271 Evo เนี่ยเป็น 4 สูบ ไม่ว่าจะเป็นตัว 184 แรงม้า หรือ 204 แรงม้า จะมีปัญหาในส่วนของเครื่องยนต์ และก็รอบเครื่องยนต์ที่หลายคนนั้นจะต้องรู้และจะต้องเข้าใจ นะซึ่งงบประมาณในการซ่อมเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มากกว่า 100,000 บาท แต่รถมือสองนั้นมันก็อาจจะเสียไม่เหมือนกัน บางคันอาจจะซ่อมมาแล้วก็ไม่ต้องจ่าย แต่สำหรับคันไหนที่ยังไม่เคยซ่อมเลย ก็อาจจะเจอซ่อมใหญ่อ่ะมาดูนะครับว่าแสนบาทอาจจะไม่พอนั้นมีอะไรบ้าง ลำดับแรก ก็จะเป็นในส่วนของ นี่ฮะ ก็คือเฟือง camshaft หรือว่าเฟือง advance เนี่ย มันมักจะมีเสียงดัง มันทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก หรือว่าสตาร์ทลากยาวเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยประมาณ 50,000 ถึง 60,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่อู่นะ ซึ่งจะมี2ตัวฝั่ง ไอดี แล้วก็ฝั่งไอเสีย แต่ที่ผมเอามาตัวอย่างนี้ก็คือเฟืองที่ เปลี่ยนลูกค้าแล้วมันใช้งานไม่ผ่าน นะซึ่งเป็นเฟืองคุณภาพต่ำ ค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 กว่าไม่จบ แนะนำให้เปลี่ยนตัวแท้ถึงจะจบนะ แท้ก็ 50,000 ถึง 60,000 ท่านผู้ชมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเพจเกียร์ เนี่ยส่วนนี้เป็นเกียร์จะมีทั้ง เกียร์ 5 speed แล้วก็เกียร์ 7 speed ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในส่วนของเกียร์กระตุก โดยเฉพาะเกียร์ 7 speed นะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเพจเกียร์ก็ประมาณ 40,000 ถ้าซ่อมเกียร์ก็ประมาณ 100,000 ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะ ถ้าเจอเกียร์กระตุกสำหรับเกียร์ 7 speed หรือว่าเกียร์จุด9นะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของออยเครื่อง หรือว่าฐานกรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ตัวนี้ มันก็จะมีในส่วนของ ออยเครื่องแตกนะ ซึ่งออยเครื่องเนี่ยมันจะมี oil cooler ระบาย ความร้อนของน้ำมันเครื่องก่อนที่เข้าสู่ห้องเครื่องยนต์ มันผสมกับน้ำยาหล่อเย็น ถ้าออยมันแตกเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมันเครื่องผสมกับน้ำยาหล่อเย็นเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์ มันจะทำให้เครื่องยนต์พังนั่นเอง ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะ ซึ่งรถที่เกิดขึ้นได้ก็รถเกิน 10 ปี แล้วก็เลขไมล์เกิน 100,000 กิโลเมตร ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ วาล์วน้ำ ครับวาล์วน้ำก็จะมีพวกท่อน้ำพวกนี้มันผลิตจากพลาสติก มันจะกรอบมันจะแตกท่านผู้ชมเนี่ยพอพลาสติกมันกรอบมันแตกมันก็ทำให้ top up coolant หรือว่าน้ำหายมันจะทำให้เจ้าของนั้น ต้องรีบเอารถเข้ามาแก้ไขพูดง่ายก็คือเอามาเปลี่ยน ในส่วนของพวกวาล์วน้ำหรือมาตรวจสอบระบบการรั่วซึมอย่างเช่นหม้อน้ำปั๊มน้ำวาล์วน้ำท่อน้ำเนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะปั๊มน้ำตัวนี้ วาล์วน้ำตัวนี้ทีนี้มาดูส่วนของพวกท่อน้ำพวกท่อน้ำข้างเครื่องนี่ฮะ เห็นไหมตัวนี้แยกมาเนี่ย M271 Evo เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ซึ่งท่อน้ำตัวนี้มันจะแตกมันจะปริท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเขาปะมาเนี่ย มันมีการแตกมีการรั่วซึมบริเวณนี้ ซึ่งมันก็ทำให้น้ำหายเช่นเดียวกัน นะซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็ประมาณ 4-5 พันนะสำหรับท่อน้ำตัวนี้ ก็ทั้งหมดนี้ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันเกิน100,000 บาทอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากว่ารถคุณที่คุณซื้อ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะเป็น oil เครื่อง oil เกียร์ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ เฟือง Advance เพจเกียร์ท่อน้ำโอ้โหครับโดนเยอะทีนี้มีจุดหนึ่งในส่วนของตรงเครื่องเนี่ย ตรงที่มีผมชี้นะก็จะมีกล่อง ECU ตรงนี้ ครับเป็นกล่องที่ใช้ควบคุมการทำงานของรถก็เปรียบเสมือนสมองของมนุษย์นั่นแหละตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันเสียเนี่ยรถจะสตาร์ทไม่ติดเช่นเดียวกันเมื่อรถสตาร์ทไม่ติดคุณก็ขับไม่ได้ถ้ามันเสียกลางทางเนี่ยคุณต้อง ขึ้นรถสไลด์มาซ่อมเลยนะเสียทั้งค่ารถสไลด์หลายหมื่นเสียทั้งค่าซ่อมกล่อง ECU ก็ถ้าซ่อมได้ก็ประมาณหมื่นกว่าถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็ประมาณ 60,000 กว่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันและนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร ตัวนี้เป็นตัว 204 แรงม้านะ รหัสเครื่องยนต์ก็คือ M271 Evo เป็น 4 สูบเทอร์โบหน้าตาแบบนี้ ซึ่งคันนี้เนี่ย เป็นรถรุ่น e250 CGI อวังกาศเป็นรถ benz ศูนย์ไทย นี่หน้าตามานี้ ซึ่งเลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 120,000 กว่าๆเนี่ยสภาพห้องเครื่องยนต์จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเห็นหน้าตาของตัวรถนิดหนึ่ง คือนอกจากสิ่งที่ผมพูด นะครับมันก็จะมีพวกเนี่ยกระปุกน้ำมันก็ได้อายุเช่นกันกระปุกน้ำเนี่ยหรือว่าฟอกน้ำประมาณ 3,500 บาทแล้วก็ฝาปิดหม้อน้ำ ฝาปิดเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นของแท้ก็ประมาณ 1,000 บาท ซึ่งตัวนี้ก็เสียกันเยอะเหมือนกันนะเพราะมันมี O-ring อยู่ตรงนี้ O-ring มันบวมทำให้มันเสียเหมือนกัน นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของพวก หม้อน้ำถ้าหม้อน้ำนี่ก็ประมาณ หมื่นปลายๆ นะพวก คอมแอร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท โอ้หลายส่วนเหมือนกันท่านผู้ชมก็รถ10 กว่าปีอ่ะมันเป็นไปได้หมดนะซึ่ง ถ้าผมพูดเนี่ย หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอเวอร์มันเป็นอย่างนั้นไหมซึ่งถ้ารถบางคันที่ดูแลไม่ดีถ้ารถเลขไมล์เยอะๆส่วนใหญ่เลขไมล์รถเนี่ยมันจะเกิน 150,000 กิโลเมตรขึ้นไปแล้ว ซึ่งมันจะเจอนะมันจะเจอท่านผู้ชมเพราะว่า อุปกรณ์ของแต่ละตัวนั้นมันมีอายุในการใช้งาน นะย้ำมันมีอายุในการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ 7 ถึง 10 ปีแต่รถเนี่ย มันอายุมากกว่า10 ปีแล้วบางคันปาเข้าไป15 ปีแล้วซึ่งผมก็มองว่ารถ benz เนี่ยมันก็ทนทานเหมือนกันนะหลายคนบอกว่ารถ benz ไม่ทนทานจริงๆแล้วมันก็ทนทานเหมือนกันเพียงแต่ว่า เมื่อถึงกำหนดอายุที่คุณจะต้องเปลี่ยนคุณจะต้องซ่อมก่อนเสียนั่นเองเพราะถ้าหากว่าคุณไม่ซ่อมก่อนเสียมันเสียกลางทางคุณจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาและก็ไม่ปลอดภัยด้วย และสำหรับคนไหนที่ สนใจรถ benz รุ่นนี้ตอนนี้นะ e250cgi Avantgarde เนี่ยในตลาดมันก็มีตั้งแต่ราคาประมาณสัก 400,000 กว่าๆก็มี 500,000 กว่าๆก็มีก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเอามาใช้ได้แนะนำให้เลือกซื้อ รถ สภาพดีๆเลขไมล์ไม่ควรเกิน 150,000 แล้วก็ตัวถังไม่เคยผ่านการชนหนักที่ความจมน้ำถ้ามีการการันตีในส่วนของหลังการขายเครื่องกล่องเกียร์ด้วยก็จะถือว่าดีมากๆและสำหรับคนไหนที่ซื้อมาแล้ว อยากจะ service กับอู benz vip ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ ไม่ซื้อไม่หาว่ากันนะขอคำปรึกษาได้ฟรีเบอร์ 0818561515 0818561515 benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ